ที่อยู่ด้านบนนะครับสวัสดีครับพี่ตายสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานกันนะครับงานในวันนี้ค่ะ Blue Indigo Night มัดย้อมมัดใจวิธีใหม่โรตารีครับนี้ก็จะเริ่มงานนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับบริเวณจุดที่กินอาหารนะครับ คุณไก่ครับย้ายไปนั่งข้างในนั้นเพราะข้างนอกนี้เขาให้ย้ายเก้าอี้เพราะว่าแต่สว่างกว่าเขามีอยู่แล้วก็ขอเอาความรักมาพบกันที่นี่ค่ะตอนนี้เได้ผลว่าเดินมาดูกันนะครับ้องนนนะมาดูว่าอาหารวันนี้มีอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารโซนอาหารนะครับดูซิว่าอาหารมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสลัดมันย้อนแสงอีกหนึ่งนะแล้วนี้เป็นนี่เป็นอะไรเนี่ย เป็นผัดไทยวุ้นเส้นนะครับตรงนั้นเป็นข้าวผัดนะครับต่อข้าวผัดปูนะฮะอันนี้ต้มเล้งนะครับยำรวมมิตรโอ้หมูสเต๊ะทำไมแท่งมันใหญ่จังเลย หมูไก่ปิ้งครับ่ดูซิซว่าอันนี้มีอะไรนะครับอะไรนะยหมูเหรอโ,โ,โ,โอ้หมูนี้น่ากินนะ หมูหมูนี่น่ากินนิลลาบแท่ครับลาบนะครับอันนี้ไม่รู้อะไรอันนี้อันนี้งานโรตารี่นะครับงานโรตารี่บรรยากาศก็จะออกมาอะไรทํานองนี้นะครับดูซิอาหารมันเหมือนเหมือนกันไหมนะครับอาหารน่าจะเหมือนเหมือนกันต้มเล้งนี่น่ากินเดี๋ยวกลับมาเอานะครับเดี๋ยวมาดูต้นทางก่อนว่ามีอะไรบ้างอะ เลยเลยไม่แน่ใจว่าจะเริ่มตรงไหนไไเห็นบางคนก็ไปเดินเอาอาหารตรงตรงกลางเลยนะครับจะหาจุดยืนปั่ไปเกะต์ฝวงทางเขานะครับอาหารท่าทางน่ากินนะครับเดี๋ยวเราก็เดีย๋ยวใ,ให้ดูก่อน นี่ให้เห็นฉากว่าตัวนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยอันนี้คือใส่ชุดอย่างนี้นะครับในวันนี้คือสังเกตว่าแต่ละคนนะครับก็จะสวมชุดเป็นสีเ้าเรียกว่าสีผ้ามัดย้อมนะครับในวันนี้จะเป็นธีมของมันจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับยจะต้องรอติดตามต่อไปครับ Good evening, everybody. Today I am at the Rotary Intercity dinner. The theme of this dinner is indigo. If you don't have the indigo costume, you just need to find a cloth that has a blue color that's the, the easiest the weather right now is okay it's not it's not that hot and it's not that cold as well but actually if you stand away from a crowd the weather is just okay not not hot or cold Right now it is about let's say what time it is right now. Right now it's about six thirty p.m. in the evening. A lot of mosquito, so you should not stand in the dark. Try to stand when there is light. Many people are coming to this rotary event today. This is the first time that we organize a face-to-face -face event like this. Before this event, we have been we have been in an online conference and online meeting. For months, as the COVID-19 situation get better, Lotterian decide that we will come back and meet again face to face. And this is still the best way for the social interaction, no matter what. so what we gonna have? what w i l l be the program tonight? the tonight program we gonna have u uh, h uh, let's say the catwalk today, the catwalk in the indigo team costume. I'm waiting until the line to get the dinner get shorter and then I will stop the Facebook Live and go picking up my food. <c oughs> Okay, I think that's it right now. I will pick up my dinner and I will talk I will talk with you again maybe in 30 minutes. It's going to be fun tonight. Thank you for tuning in.